ชาชนอีกเล่าทหารอำมาตย์เอ๋ย เราประชาชน ต่อสู้อย่างสองมือเปล่า และเราได้ลั่นวาจาว่า เราจะยุติสงครามครั้งนี้แล้ว ขอให้ท่านได้หยุด ได้เห็นแก่ประชาชน พี่น้องร่วมชาติของเรา ซึ่งไม่ใช่ใครอื่น พี่น้องร่วมชาติไทยของเรา ทหาร มีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติและประชาชน ในเมื่อ ท่านกระทำการสิ่งผิดพลาด อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตาม ขอให้ท่านหยุดการกระทำนี้เสีย เพื่อเห็นกับพี่น้องร่วมชาติของเรา คนเสื้อแดงแม้ถูกกระทำย่ำยีถึงกับขั้นสูญเสียชีวิต แต่เราก็ยังจะยึดถือหลักสันติอหิงสาและความอดทนเท่านั้น ชัยชนะ ถ้าเป็นของประชาชนคนเสื้อแดง ก็จะเป็นชัยชนะที่ขาวสะอาดที่ทั่วโลกจะสดุดีการต่อสู้เพื่อให้ได้มาด้วยประชาธิปไตยของคนเสื้อแดงนี่คือความภูมิใจของผู้เสียสละของเราชาวเสื้อแดงพี่น้องครับ